สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับวันนี้นะเรากลับมาพบกันนะคะกับคลิป Random เนาะ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ในหัวข้อความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุน้ำนะ ได้แก่ชาวราศีมีน กรกฎ พิจิกนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ขอเริ่มต้นที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนเลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน กรกฎ พิจิกนะคะ มีไพ่ถ้วยขึ้นมาด้วยนะ Temperance Adelita of Air นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ คุณอาจจะมีในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะคะ หลายคนมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนสถานที่ทำงานที่อยู่อาศัยหรืออะไรก็ตามเนาะ ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตคุณค่ะ หรือในเรื่องของความสัมพันธ์ความรู้สึกก็ได้ ตัวคุณอาจจะมีอิสระมากขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ในการที่จะ เรียกได้ว่าได้เริ่มต้นอะไรบางอย่าง แล้วก็อาจจะได้ผ่านพ้นกับอุปสรรคบางอย่างไป แล้วชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเนาะ เรามาดูเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูหน่อย Sorry นะคะ อีก สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะ อยากให้เพื่อนๆรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะ มีไพ่ Curandera of Air นะคะ โอ้โห ดาบจัดเต็มมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดไม้เท้าด้วยนะคะ รู้สึกว่าก่อนหน้านี้น่าจะเจอกับอะไรที่มันหนักมันหน่วง มันผ่านความยากลำบากมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วตัวคุณน่าจะรู้สึกว่าต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่ามีพลังงานที่ดีนะคะ ไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคที่มันผ่านเข้ามาเนาะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมดีกว่าเนาะ นอกจากความพยายามของคุณแล้วเนี่ย จะมีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาไหมนะคะ ในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ มีไพ่ The Fool ขึ้นมานะ โอเค มีเกณฑ์นะคะ ในการที่จะรู้สึกว่าตัวเองอะได้รับอิสระในเรื่องของทางความคิดเนาะ หรือในเรื่องของการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่เป็นฟรีแลนซ์เรามองว่ามีโอกาสต่อยอดได้ดีนะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์นะคะ น่าค้นหา แล้วก็มีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วย อาจจะมีช่องทางในการหาเงินใหม่ๆนะคะ เรามาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะ มันขออนุญาตใช้เป็นสำรับนี้นะคะ ความสุขใน สี่สิบแปด ชั่วโมงของชาวธาตุน้ำต่อจากนี้นะคะ เป็นยังไงเอ่ย สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้ ชาวธาตุน้ำ Knight of Cups นะคะ เด็กถือไม้เท้า เจ็ด ดาบ Judgment นะคะ หลายๆคนอาจจะได้ไปรีโปรเจกต์อะไรเก่าๆก็ได้ หรือว่าได้มีการฟื้นฟูเอาโปรเจกต์เก่ามาทำใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าได้เริ่มต้นในเรื่องราวของการงานให้มันเกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้น หลายๆคนอาจจะมีช่องทางในเรื่องของการหาเงินใหม่ๆเนาะ แต่ก็มองว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะคะ หลายๆคนที่กังวลอยู่เกี่ยวกับเรื่องแบบ คนที่จะเข้ามาไม่จริงใจหลอกลวงอะไรแบบนี้ เรามองว่าตัวคุณน่ะจะมีการตัดสินใจแล้วก็ใช้เหตุผลนะคะ ในการที่จะคัดเลือกสรรคนเหล่านั้นเข้ามาได้ดีนะ จะคัดออกคัดเข้าอะไรแบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้เหตุผลนะ เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแฟร์กับคุณในช่วงเวลานี้ มีไพ่อัศวินถือถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะ น่าจะได้เจอกับใครบางคนที่คุณรู้สึกว่ามีบุคลิกภาพดี มีความ friendly นะคะ เขาอาจจะมาให้ความช่วยเหลือหรือว่าอยากที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณเนาะในรูปแบบของการที่แบบเป็นกัลยาณมิตรหรือมากกว่าเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ เรามาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูเพิ่มเติมหน่อยนะ มีไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมานะคะ Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้า สิบถ้วย แล้วก็ The Tower การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ แบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยนะ มีไพ่ The Tower ขึ้นมานะคะ สิบถ้วยมาประกบเลย ต้องบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะรู้สึกว่าอบอุ่นหัวใจนะ มีความสุขเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าพูดถึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ น่าจะได้เจอกับอะไรที่คุณรู้สึกว่าได้เติมเต็มความรู้สึกมากยิ่งขึ้น คนที่จะเข้ามานะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ให้ feeling ให้ความอบอุ่น คล้ายๆกับความเป็นครอบครัวเนาะ ให้ความแบบ feeling ที่คุณรู้สึกว่าเหมือนได้อยู่บ้านนะ แล้วก็มีไพ่ห้าไม้เท้า มีไพ่ราชินีถือไม้เท้าขึ้นมาด้วย เรามองว่าหลายๆคนในที่นี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ย เขาค่อนข้างมีความเก่งนะคะ เอ่อ คนรอบข้างก็เป็นที่ยอมรับเนาะ เหมือนประมาณว่ายอมรับว่าเขาค่อนข้างเก่ง มีความสามารถ มีศักยภาพนะคะ น่าจะมีความมั่นคงในเรื่องราวของการงานเนาะ แต่ที่ต้องระวังก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ อาจจะเป็นทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขาที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองสูง ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นิดนึงเนาะ โอเค มาดูเพิ่มเติมกันนะคะ ดูเพิ่มเติมให้ชาวธาตุน้ำหน่อยนะคะ เป็นยังไงอีกใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ความสุขของคุณนะคะ มีไพ่เก้าไม้เท้าจ้า สิบเหรียญก็มาเลยนะ The Star มานะคะ น่าจะมีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วแหละ อะไรที่มันติดค้างมันคาอยู่ในหัวคิดมากคิดวิตกกังวลคิดไม่ออกนะ คุณจะพึงแบบเหมือนกับว่าดูสถานการณ์ ดูสิ่งแวดล้อมว่าเอ๊ะคุณจุดไหนที่คุณควรจะไปในทิศทางไหนแล้วเรามองว่าคุณเริ่มเห็นความหวังเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้าในเรื่องราวของความสัมพันธ์คุณก็จะเห็นความหวังอะไรใหม่ๆขึ้นมานะคะ ซึ่งอะไรก็แล้วแต่แหละมองว่าเติมเต็มความรู้สึกคุณได้ดีมากๆ มีไพ่สิบเหรียญ รู้สึกว่าเต็มอิ่มฟูแบบในหัวจิตหัวใจนะคะ หรือถ้าหมายถึงในเรื่องของการเงินการงานเราก็มองว่า เกิดเรื่องดีๆกับคุณแน่นอน คืองานที่คุณจะทำอ่ะ มันจะได้รับผลตอบแทนที่มันคุ้มค่ามากๆนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ขอดูเป็นลัคนาราศีของคนที่จะเข้ามาหน่อยนะคะ ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ ชาวราศี สิงห์ ลัคนาสิงห์ค่ะ ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎประมาณนี้นะคะ ก็ขอดูเป็น Oracle Card นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะ หนึ่งใบนะคะ โอเค เปิดเพิ่มเติมนิดนึงนะ ชาวธาตุน้ำคะ ช่วงเวลานี้อยากให้คุณเป็นตัวของตัวเองและรายล้อมรอบตัวคุณไปด้วยคนที่รักคุณ ไปด้วยสิ่งแวดล้อมที่มันดีๆ อยู่กับอะไรที่เป็นพลังงานบวกค่ะ อ่า อยู่กับคนที่เขาหวังดีกับคุณจริงๆ เพื่อน ครอบครัว ใครก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าให้พลังงานบวกกับคุณนะคะ รายล้อมรอบตัวเองด้วยความรักเหล่านี้ ด้วยพลังงานดีๆเหล่านี้นะ แล้วมันจะทำให้คุณสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับช่วงเวลาเหล่านี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ละกันในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้ แล้วก็ต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ชาวธาตุน้ำมีความสุขสมหวังรวมถึงชาวสองด้วยนะคะ ก็คาดหวังอะไรนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจนะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ